คณะสรภัญญะ แสงสว่างโพธิ์ทองหรืออีหยังเกาะ คณะอีหยังเกาะ คณะหยังเกาะ เออน้องใหม่เพชรโพธิ์ทอง เออแต่กี้เป็นแสงสว่างโพธิ์ทอง ตอนนี้เป็นน้องใหม่เพชรโพธิ์ทอง มื้อนี้มาร้องสารพัน สืบสานประเพณีเป็นมื้อสุดท้าย ของ ไตรมาสนี่เนาะ รวม หกวัดหกชุมชน เอ่อมาร้องสารพันสืบสานประเพณีบ่ได้แข่งขันกันพี่น้อง อยู่ที่วัดตรีรัตนาราม สวยงามมาก
ใช่ไปอันนี้ได้ ลงอันนี้ได้ ใช่ไปลงยังไงเห็นเจอ เออเรียว นั่นนะ หนาเท่าไหร่ ข้าวขึ้นก็
ขออนุญาตทดสอบไมค์ค่ะ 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 ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญ และกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกดิฉันคณะสรภัญญะน้องใหม่เพชรโพธิ์ทองเดินทางมาจากวัดแสงสว่างโพธิ์ทองบ้านหนองบัวโดงตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ มาเมื่อนี้พวกดิฉันจะมาขับร้องสรภัญญาร่วมทั้งหมดหาบทกลอนคือ กลอนที่หนึ่งกลอนบูชาพระรัตนตรัยกลอนที่สอง กลอนแนะนำตัวน้องใหม่เพชรโพธิ์ทองกลอนที่สามกลอนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงกลอนที่สี่กลอนคุณพระคุณบิดามารดา กลอนที่ห้ากลอนล่า ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านรับชม รับฟังได้แล้วค่ะ
มันสิสิ้นสุดไตรมาสแล้วเด้ ใกล้สิสิ้นสุดไตรมาสแล้วเด้
นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะ ระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะ คะ วะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ไปละบอกไปบอกให้เจ้าโทรกันเอาเจ้าไม่เจ้ามาละติเออเอามาว่าเป็นหยัง เออเอาเอาเอาบ่เป็นหยัง
บัดนี้ จะ ได้กล่าว เป็นคำเล่า แนะนำตัว บอกให้รู้ทั่ว คือร้องไห้เพชรโพธิ์ทอง อยู่บ้านหนองบัวโลน คนได้เอิ้นอำเภอสมเด็จ กาฬสินธุ์คือคงเขต นามวัดแสงสว่างโพธิ์ทอง คนที่เมืองพันนาเล ตนปรึกษา น้องสุนทร ตนเสียงผู้ คนที่สองนามทองลา คนที่สามอภิรมย์ มวล เริญชมใจลา คนที่สี่นามใจนา ภาวนาผู้ระลึก คุณที่หา นา ทองนางพาโพ นางจิตา ผู้งามโต คนที่ ว่า จา คนที่เส มีสา งามเลิศล้นตา อี มา เจ็ดคนนี้ เรา ที่สอร ผู้ขึ้นสอนพระ อาจารย์ พระ ชานนท์มหา วิโร นางพา ดุลโล ดังโรงงานวัฒนา กล่าวร้อนก่อนเพิ่นยาม สา สัญญาณวันนาสี เอนา คนเยอะยิ่ง เรา สามเนียงเทียงพาที ลงร้อนร้อนคำนี้ ขอ ร้อนร้อนต่อไป พบกันทาง มิจา สวัสดีไมตรี ประนุดน้อ จอ มอง ทั่วสากล ลวน ภักดี โสเมตา ติ ราชินี ผู้ลือนา สิริ ตาแม่ไทย องค์ยิ่งใหญ่ ในสยาม ทรงงานเป่ากีตา ทุกเขตามสายเลือ ปรีชา พระแม่เจ้า หา ใครเท่าสาม พระ ดู ดาวดวงเดือน เพลอยเมือนบนนภา ศิลปาชี ทั่วเมืองไทย พระองค์ได้ ทรงสรรหา เพื่อให้ปวงประชา มีสุข สบาย เสียงได้น้ำเลือด ทางพ่อตนเป็นพื้นไม้ สายทะเล ที่ยาวไกล รวมร้อย ลายตำนาน พระราชา นี แต่ละ ที่ล้วนชื่อว่า เปรียบเสมือนดังสายทาน ส่วนสาย ไทยเรือง กล่าวถึงเรื่องของน้ำ ขอองค์ท่านในหลวงน้อง พระองค์ท่านไม่รีรอ ขอเป็นตา พึ่งใจ ราษฎรพรน้ำเรา พระ แม่เจ้าทรงห่วงใย ธรรมชาติรักษาไว้ ในแผ่นดินที่สยาม อุปถัมภ์การศึกษา ล้วนคุณค่า ศาสนา ภูมิปัญญา ที่สูง ทรงชี้นำนำดวงใจ กราบเพื่อบาทพระแม่เจ้า ด้วยเสียงกล่าวดังสยาม ขอพระมี องค์แม่ไทย พันษา สู่รอยเดิน พระคุณพระแม่ ลูกของเราสรรเสริญ สุนันเจริญ ทรงพระเชิญมาเลือ เถิดพระเกียรติพระแม่ ผู้พ้องแผ้วงามจิตใจ พระพันปี สีอัมพา ภาวะ ทรงพระ เจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะสรภัญญะน้องใหม่เพชรโพธิ์ทอง ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ปู บิดา และมารดา บุญบุญนักหนา แผ่นฟ้า แผ่นดิน พระ พระโท รมคุณมุนี ทั่ว ทั้งแดนดินยอมยกย่องบูชา คือมา แก้วตายาย แม้มีผู้ใด คอยป้อนข้าวป้อนปลา อย่าเทใครผู้ใดน้อยเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่เป็นผู้เป็นคน มีความสุขล้นมีโอกาสนา พ่อแม่ขออนุโมทนา ขอให้เมตตาให้ลูกหลานยากจน ก่อนตายมาในชีวิต ปานให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่นา บุพการีตน ในสากลหาเทียมเท่ากล่าวมี ท่านคือร่มโพธิ์ทองของเรา เป็นลูกเป็นเต้าอย่าลืมลืมตน ทางเทพี ผู้ดี มีโจ น้องระมนคนวิบาก มี กตัญญูกตเวที อ่านเรื่องเหล่านี้คือบารมี พระโบราณสรรเสริญเยอะโยน หายเป็นคนหลังเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์ยังเท่าแก่ ทางพ่อทางแม่และปู่ย่าตายาย มอบพระโลพิวานยา น้อมพระใจให้สมสุขสำราญ แผ่บุญเมื่อถึงการไหว้โท เร่งสร้างกุศลในผลบุญให้ทาน กุศลทานเหมือนยานกลาง ไหล เลื่อนไปสู่เนื้อเมืองสวรรค์ เทวา รักโลก โมทนากุศลในผลบุญให้ทาน เปล่งวาจาสาธุสาธุกา แล้วลงจานเขียนชื่อในแผ่นทอง ผู้ใด ได้ก่อนผู้ กา ทางความเจ็บช้ำให้พ่อแม่ โต ปีชีวิตบุพการีชน ทุกคนถึงต้นเอาเวที กตัญญูกตเวทิตา จึงเพียรสอนย้ำเน้นในเรื่องแทนคุณ ลูกกี่คนพ่อแม่คอยเกื้อกูล ให้สำนึกบุญ แทนพระคุณ ท่านเถิด